สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ หลังจากที่กระแสตอบรับเทอร์โบ FLEX ค่อนข้างดีนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณอู่ต่างๆนะคะ ที่ช่วยพัฒนาและให้คำแนะนำกับเรานะคะ เช่น อู่หนุ่ยเปิดสุพรรณนะคะ พี่เอปาทู พี่โอ๊ตอู่ช่างขวัญ พี่เบิร์ดหลักห้าพี่อู๊ดพี่อ๋องระยองนะคะ แล้วก็พี่เบนซ์ไพศาลเทอร์โบ
ครับผม
พี่เต้เทียนทองเทอร์โบนะคะ พี่แบงค์บ้านนา แล้วก็ลูกค้าทุกๆท่านที่มั่นใจในสินค้าของ FLEX เรานะคะ
ครับผมขอบคุณมากนะครับผม
ว่า ใช่ขอบคุณนะคะ แล้วก็วันนี้ที่เราพามาดูเนี่ย แต่มีคำถามมาถามพี่ใหม่
ครับ
ว่าเทอร์โบในท้องตลาดอะค่ะ มีกี่เกรดเรามีวิธีดูกันยังไง
โอเค
ราคาในท้องตลาดค่อนข้างเยอะมาก มีทั้งถูกทั้งแพง มีวิธีดูยังไงมันเราควรใช้แบบไหนในรถของเราประมาณนั้น
ก็วันนี้จะมาสอนดูเทอร์โบในกลุ่มของบริษัทสยามมอเตอร์นะครับผม
ค่ะ ค่ะ
เราจะไม่โจมตีร้านอื่นหรือว่าคุณจะขายอะไรกันเราไม่สนใจนะคือเราจะดูแค่ว่าสินค้าในร้านของเรามีกี่แบบ
ค่ะ ค่ะ
นะครับโอเคก็หลักๆตอนนี้สินค้าของเทอร์โบของเราจะแบ่งเป็นกลุ่มของ
โอเค ค่ะ
FLEX
อ่ะฮะ
ทางด้านขวามือผู้ชม
อ่ะฮะ อันนี้เป็นเทอร์โบ
ทางด้านซ้ายมือของผู้ชมก็คือจะเป็นของแบรนด์
FLEX
SMT
SMT ค่ะ
SMT ย่อมาจากสยามมอเตอร์สปอร์ตเทอร์โบ
มอเตอร์สปอร์ต ค่ะ
นะครับก็คือในกลุ่มของ SMT เนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่เน้นคุณภาพ ต่ำลงมานิดนึงเพื่อทำให้ cost ของ product เนี่ยถูกลงเพื่อขายราคาถูกลงได้
ค่ะ ค่ะ อ๋อ อันนี้ก็คือลูกค้าจับจองได้ง่ายขึ้นกว่ากลุ่ม
ก็ ซื้อได้ง่ายขึ้น
FLEX อ่ะฮะ โอเค
นะครับถามว่าแล้วต่างยังไงกับของ FLEX เพราะ FLEX ก็มีแบบหลายเกรดแล้วแต่ว่าทำไมตรงนี้ยังมีอีกกลุ่มหนึ่งคือเป็นกลุ่มที่ราคาต่ำกว่าของ
อ่ะฮะ อ่ะ ต้องมี อ่ะฮะ
FLEX Street ลงไปอีก
อืมค่ะ
นะครับคือเน้นว่าลูกค้าที่ใช้ของพวกนี้คือใช้งานได้
ค่ะ
แต่ไม่ได้ว่าดีที่สุด
อืมค่าดี
แต่ของ FLEX นี่คือต้องดีสุดเท่านั้นถึงเอามาทำ
โอเค
งั้นพอเข้าใจคร่าวๆนะ
อ่ะฮะ
โอเคงั้นเดี๋ยวจะสอนดูคร่าวๆแล้วกันนี่คือจุดสำคัญที่ลูกหลายคนคงรอชมกันอยู่ว่า
ค่ะ ค่ะ
ดูยังไง
ค่ะ
ว่าที่บอกว่าเทอร์โบมันต่างกันนะต่างกันยังไงนึกมองก็เหมือนหมด
อ่ะ เทอร์โบเหมือนกันหมด
อ่ะยกตัวอย่างตัวแรก
ค่ะ
เดี๋ยวก็มาให้ใกล้นะครับผมเอาแค่คู่นี้ก่อนแล้วกัน
ค่ะ
คู่นี้ก็จะเป็นเทอร์โบของ FLEX ด้านซ้ายนี่ตรงนี้
ค่ะ
กับของ SMT
ค่ะ
นะครับ ถ้าเกิดมองด้วยภายนอกเอารูปลักษณ์ภายนอกก่อนแล้วกันภายนอกให้แตกต่างชัดเจนแน่นอนก็คือถ้าเกิดเป็นกลุ่มของ
ค่ะ
FLEX เนี่ยคุณสังเกตได้ง่าย คอตรงนี้จะยาวกว่า
อือฮึ
นี่คอจะสั้นนะครับนี่คือการดูข้างนอกนะนี่คือรูปลักษณ์ข้างนอกนะครับ
ค่ะ อันนี้เป็น F55 เนอะ
F5 นะครับผมขนาดใบเท่ากัน
ค่ะ ค่ะ
48.5 แต่ความสูงใบจะไม่เท่ากัน นะครับ
อืม ค่ะ
เรื่องแรกเรื่องที่2มาดูเรื่องวัสดุกัน
ค่ะ
วัสดุ เอาที่ใบหลังก่อนนะครับ กล้องจับทีละตัวแล้วกันมาใกล้ นะครับใบหลังถ่ายลองพร้อมกันได้ไหมเห็นไหม จะเห็นว่าสีของใบหลังกับเนื้อวัสดุจะไม่เหมือนกันนะครับ
อ๋อค่ะ
ไม่ใช่ว่าคุณต่างนะแค่ดูแค่ภายนอกของใครคอใหญ่คอเล็กอะไรมันไม่ใช่ตรงนั้นดูแค่ว่าวัสดุไม่เหมือนกันตรงนี้จะเป็นเนื้อออกด้านๆนิดนึงลองสังเกตดีๆ
ค่ะ
ตรงนี้เป็นผิวมันเนื้อเรียบ
วัสดุที่แตกต่างมันก็มีผล
มีผลครับคืออย่างเช่นตัวนี้เป็นวัสดุที่ทนร้อน
ค่ะ
ได้ถึง780องศา
อืมค่ะ
พวกนี้ทนร้อนได้น้อยกว่านะครับแต่ราคาก็ถูกกว่า
อ๋อ อ่ะฮะ
นะครับคือจะบอกตรงๆเลยว่าวัสดุไม่เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับอันนี้คือแค่ใบหลังนะครับส่วนบูชข้างในก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วแต่เราไม่ได้รื้อให้ดูอันนี้นะครับไม่เหมือนกันอยู่แล้ว
ค่ะ อ่า อ่ะฮะ ชุดบูทด้านในก็ไม่เหมือนกันเนาะ
ต่อไปเรื่องเสื้อ
ค่ะ
วัสดุในการหล่อเสื้อกลางตรงนี้ถามว่าสำคัญยังไงเสื้อกลางจะคอนเน็กอยู่กับโครงหลังความร้อนจะส่งผ่านไอเสียมาถึงเสื้อกลาง
ค่ะ ค่ะ
เสื้อกลางก็เหมือนกันเหล็กไม่เหมือนกันครับตรงนี้
อ๋อเสื้อกลางเหมือนแต่เหล็ก
ส่วนผสมไม่เหมือนกัน
วัสดุเหล็กไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันแน่นอนครับ
อ่ะฮะ ค่ะ
โอเคต่อไป มาดูเรื่องที่ใบหน้า นะครับใบหน้าคือใบที่อยู่ด้านหน้านี้ นี่คือใบหน้า
อือฮึ
นะครับเดี๋ยวผมจะลองชั่งน้ำหนักให้ดู
อ่ะ
ใบหน้า2ตัวนี้เราจะไม่บอกว่าไหนของ FLEX
ค่ะ
นะ SMT ไม่บอกแต่คุณลองดูน้ำหนักของใบหน้า
ค่ะ
ใบหน้า2ตัวนี้ เป็นดีไซน์เดียวกันหมายความว่าขึ้นแบบ 3D เหมือนกันทั้งคู่เหมือนกันเลยแต่เปลี่ยนวัสดุ
เหมือนกันเลย อ่ะฮะ
ดูนะครับ
อ๋อตัววัสดุไม่เหมือนกันนะคะ
น้ำหนักตัวนี้อยู่ที่
ค่ะ
67ตัวนี้
อืมตัวนี้หนักกว่า
72หนักกว่า
อ่ะฮะ
ถามว่าหนักกว่าเบากว่า
ดียังไง
ดียังไงอันนี้ผมไม่ตอบแล้วกันจะหาว่าโจมตีเจ้าอื่นว่าคนเบากว่าคนหนักกว่าเอาเป็นว่าวัสดุ
ต่างกันยังไง ค่ะ
ไม่เหมือนกันเลยทำให้อลูมิเนียมทั้งสองตัวเนี่ยมันมีความหนักไม่เท่ากัน
อื
ก็เพราะว่าเนื้อส่วนประกอบข้างในนี้ของอลูมิเนียมอ่ะ
ม ค่ะ
มันไม่ใช่อลูมิเนียม 100% มันมีแมงกานีสแมกนีเซียมผสมอยู่ด้วยแต่เราปรับส่วนผสมให้มันไม่เหมือนกัน
อ่ะฮะ อ่า ค่ะ
เพื่อ ความแข็งแรงความยืดหยุ่น
คงทน ค่ะ
เทอร์ใบเทอร์โบเราทำงานมันไม่ได้แข็งทื่ออยู่แบบนี้นะครับมันมีการสะบัดตัว
ยืดหยุ่น
ยืดหยุ่น
ค่ะ
นะครับดังนั้นเรื่องนี้เป็นเทคนิคของแต่ละคนในการผลิตแล้วแต่ละกันผมบอกคร่าวๆว่าสินค้าที่มองว่ามันเหมือนกันจริงๆมันไม่เหมือนกัน
อ่ะฮะ ไม่เหมือนโอเคค่ะ
นะครับ โอเค ใบหน้าจบไปแล้ว
ค่ะ
ต่อไปก็จะมาดูโครงหลัง
ค่ะ
ของ F55 แล้วกัน โครงหลัง F55 เราจะขายเป็นเกรดเดียวคือเกรดของ FLEX อย่างเดียวเท่านั้นเพราะว่าเมื่อก่อนเราขายเป็นเกรดธรรมดาที่ใช้เหล็กเนื้อถูกลงมา
ค่ะ ค่ะ
มันมีปัญหาที่ว่าพอถึงเวลาเอาไปแข่งขันแล้วใช้ความร้อนเนี่ย มันทนไม่ไหว
มันทนความร้อนได้ไม่เยอะ
ไม่เยอะ
อือฮะ
ประเด็นที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอทนความร้อนมาเยอะเนี่ยเหล็กมันขยายตัวแล้วมันจะนิ่มเวลาความร้อนมันเกิน700องศาเนี่ยมันจะเริ่มนิ่มที่คุณเห็นว่าใบหลังมันฟาดโดนโข่งบางทีใบมันไม่ได้แตกนะแต่โข่งอ่ะ
แต่ว่าของเฟก ค่ะพี่ อ่า มัน
มันนิ่มตัว
อื มพอโข่งนิ่มตัวมันก็ไปโดนไอตัวใบหลังไปโดน
ครับ ใช่ใช่บางคนก็คิดถึงว่าคิดถึงแต่เรื่องใบว่าใบมันตกใบมันแตกไม่ใช่นะบางครั้งคือ
อือฮึ ก็ขึ้นอยู่กับโข่งด้วย
วัสดุของตัวโข่งอ่ะมันใช้ไม่ได้ครับ
อืม
นะ โอเคก็ของ FLEX ก็จะมีโลโก้ชัดเจนแบบนี้
ของเราก็คือ อ่า
นะครับไม่ว่าคุณจะซื้อของ SMT หรือว่าของ FLEX ก็ตามคุณสามารถใช้โข่งเดียวกันได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ โอเคเดี๋ยวเก็บนี้ก่อน
โอเค
เดี๋ยวต่อไปขอคุยเรื่อง
ค่ะ
1.9 อันนี้ก็คนก็ถามกันเยอะ เดี๋ยวแต่รบกวนอันนี้หลบไปนี่
ค่ะ
นี้ 1.9 นะครับ หนึ่งก็ถามว่าของ FLEX กับของ SMT ต่างกันยังไง เอาแค่รูปลักษณ์ภายนอกก่อนนะครับ ภายนอก
นี่
ถ้าเกิดเป็นของ FLEX wastegate จะอยู่ด้านนี้ของคอเห็นไหมครับอยู่ด้านนี้
อืม อันนี้คือเราแตกต่างเลยใช่ไหมคะของเฟก
ดูง่ายๆ
ค่ะ
ของ SMT จะมาอยู่ด้านนี้
อืมไม่เหมือนเลย
คนละด้านกัน
ค่ะ
ถามว่าทำไมถึงคนละด้านกันเพราะว่าจุดยึดของตัว wastegate ของตัววาล์วเนี่ยมันอยู่คนละที่กันนะครับ
อ๋อ
ดังนั้นโข่งไอเสียก็ไม่เหมือนกันอีก คุณดูนะโข่งไอเสีย SMT ถามว่าตรงรุ่นไหมก็ตรง
ค่ะ
FLEX ตรงรุ่นไหมก็ตรง
ค่ะ
แต่ของ FLEX คุณใส่ไปแล้วเนี่ยจะอยู่ที่เดิม 100% เลย
อืมค่ะ
ของ SMT ใส่ไปแล้วเนี่ยจะอยู่เยื้องลงมาด้านล่างนิดนึงจะไม่เหมือนของ FLEX 100%
อืม
นะครับตรงนี้ไม่เหมือนกันคุณดูโข่งว่าไม่เหมือนกัน
อ่ะฮะ ค่ะ
สังเกตนะครับ คือซื้อของต้องดูด้วยอันนี้คือของ FLEX
ค่ะ
วางอยู่ฝั่งนี้นี่วางด้านล่างคนละที่กันเลยนะครับ
อ่ะฮะ
รูทางเข้าของไอเสียก็ไม่เหมือนกันนะครับคนละแบบกันเลยนะครับ
ค่ะ
การออกแบบร่องลมไม่เหมือนกันทุกอย่างไม่เหมือนกันไม่มีอะไรเหมือนกันเลยพูดง่ายๆ
อืม
นะครับดูข้างนอกผ่านๆนึกว่าจะเหมือนกันไม่เหมือนกันนะครับดูตำแหน่งทุกอย่าง โอเค ต่อไป มาดูเรื่องของ performance กันบ้างแล้ว2ตัวนี้ ต่างกันยังไงของ FLEX ของ SMT
ค่ะพี่
ก็เหมือนกับ F55 เมื่อกี้ว่า วัสดุของใบหน้าใบหลังก็ไม่เหมือนกัน
อ่ะ
เนื้อของตัวเนื้อเหล็กไม่เหมือนกันแน่นอนทั้ง2 ตัวนะครับ
อือฮึ ค่ะ
SMT จะมีให้เลือกโข่งแค่แบบเดียวไซส์เดียว
ค่ะ
ของ FLEX จะมีโข่งให้เลือก2แบบ
สองแบบอ่ะฮะ
แบบใหญ่กับแบบเล็กก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้งานแบบไหน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็เรื่อง detail ต่างๆนี่เดี๋ยวข้อดูในเว็บไซต์แล้วกัน
ได้
นะครับว่าคุณจะเลือกใช้งานแบบไหน
ค่ะ
โอเคก็ต่อไปมาดูเรื่องของ การรับประกันสินค้า
ค่ะ
คุณภาพสินค้าว่าต่างกันไงบ้าง
ค่ะ
ของแบรนด์ FLEX SMT นะครับ
ค่ะตัวแบรนด์ SMT มีการรับประกันยังไงบ้างคะพี่ใหม่
SMT เนี่ย มีการรับประกันยังไงบ้าง SMT จะมีการรับประกัน น้ำมันรั่ว
ค่ะ
6 เดือนเต็มทุกรุ่นนะครับว่าจะเป็นรุ่นป่า
อ่า
4 4 4 6 เนี่ยทุกนี้ก็ 4 6 หรือว่า 1.9 น้ำมันรั่ว
ค่ะ
6 เดือน
ค่ะพี่
รับประกันแกนขาดใบฟาด 1 เดือนเต็ม
อันนี้คือเรา offer เพิ่มมาให้อีก
อีกครับ
แกนขาดใบฟาด 1 เดือนเต็มนะคะ
เพื่อสำหรับอู่ที่ซื้อไปขายหรือว่าลูกค้าส่งซื้อไปขายจะได้มีความมั่นใจในการขายสินค้าให้ลูกค้า
อ่ะฮะ ค่ะ ค่ะแล้ว
แต่การรับประกัน
อ่ะฮะ
1 เดือนเต็ม
อ่ะฮะ
มีข้อแม้ที่ว่า
ต้องบูทไม่ไหม้เท่านั้นนะคะ สินค้าแกนขาดใบฟาดมาเรารับประกันให้แต่เราต้องดูก่อนว่าบูทคุณไหม้มาไหม
เดี๋ยวกล้องขึ้นมานิดนึงนะครับขอคุยเรื่องนี้นิดนึง
ค่ะ อันนี้คือสำคัญนะคะ
รบกวนแต่ถือไว้ก่อน คำว่าบูทไหมกับบูทไม่ไหมคืออะไร
อืม
SMT เป็นสินค้าที่ออกแบบมาสำหรับไม่ได้ใช้สำหรับรถแข่ง
ค่ะ
ไม่ใช่รถซิ่ง
ค่ะ
ใช้สำหรับการใช้งานประจำวันทั่วไป
ค่ะ
บูทที่คุณควรใช้ก็คือไม่ควรจะเกิน 30 35 อยู่แล้วการใช้งานทั่วไป
อ่า ค่ะ
นี่คือลักษณะการเอาเทอร์โบที่ไม่ได้ออกแบบมาสำหรับการใช้งานรับบูทหนักไปใช้จะเป็นแบบนี้
ค่ะ
คุณเห็นว่าแกนปกติจะเป็นแกนสีเงินเงิน
อ่ะฮะ
อันนี้คือมันไห
อ่า
ม้ออกมาเป็นสี เนี่ยครับดำๆ
เข้มๆเลย
คือมันทองเหลืองไหม้สมลงไปกับเนื้อแกนแล้วตรงนี้
อื ม
มันติดกับแกนไปเลยเนี่ยทองเหลือง
ค่ะ
คือการใช้บูทสูงหรือว่าการเหยียบแช่ในเวลานาน
อ่ะฮะสาเหตุของมันส่วนมากที่ไหม้
มีแต่สาเหตุคือการใช้งาน 1 2น้ำมันเครื่อง
คือ ค่ะ น้ำมันเครื่องก็มีส่วน
3การติดตั้งการตั้งคืออะไรก็คือสายเลี้ยงแกนที่คุณใช้
อ่ะฮะ ค่ะ
เล็กหรือใหญ่มีผลหมด
ค่ะ
อันนี้คือบูทตัวกันหลุนนี่คือไหม้นี่คือมันเป็นหลุมลงไปเลยเห็นไหมครับว่ามันเป็นหลุมทะลุลงไปเลยเนี่ย
อืม
โบไปเลย
อือฮึ
นี่คือไหม้
ค่ะ
นะครับนี่ก็ไหม้เหมือนกัน ดังนั้นเวลาเทอร์โบมีปัญหาเนี่ย รับประกัน1เดือนใบขาดใบฟาดเนี่ยถ้าเกิดมันมาส่งกลับมาแล้วพวกนี้ไม่ไหม้เราเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยเราไม่ซ่อมนะที่นี่ผมบอกก่อนว่าของเวลาเคลมให้คุณเคลมลูกใหม่ให้เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ่ะฮะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ว่าเอามาซ่อมเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ไม่ใช่นะผมเคลมลูกใหม่ให้เลย
อืมโอเคเราก็คือส่งเทอร์โบมาเราเช็คดูว่าถ้า
เราจะรื้อออกมาดูแล้วก็ส่งรูปให้คุณลูกค้าดูว่าโอเคนะว่าโอเคคุณบูทปกติเราเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลย
อ่า อ่ะฮะ เปลี่ยนลูกใหม่แต่ถ้าบูทไหมก็คือมันไม่อยู่ในรับประกันนะคะ
ครับ
อ่ะฮะ
โอเค
โอเค
ส่วนสเปคของ SMT ถามว่ามีอะไรบ้างมีประมาณเกือบ
ค่ะ
6-7 รุ่นคร่าวๆก็คือมีปากพวก
ค่ะ
D-Max 3000 ปาก44 46 ไส้กลาง
ค่ะ
3000 ไส้กลาง
อือฮึ
04 มีหมด 1.9 F55
ค่ะ ค่ะก็มีหลากหลายรุ่นให้เลือก
ก็เดี๋ยวเรื่อง detail ติดต่อสอบถามแล้วกัน
ค่ะแล้วก็
นะครับ
ถ้าหมดการรับประกันพี่ใหม่มีอะไรให้เราให้ลูกค้าซ่อมไหม
อะไหล่ไม่ว่า SMT
ค่ะ
หรือว่าแบรนด์ FLEX ทุกตัวมีอะไหล่สามารถซ่อมได้ทั้งหมด
อืม
ยกตัวอย่างราคาซ่อมแล้วกันลูกค้าถามว่าอ้าวแล้วเกิดชุดกันรุนมันเริ่มสึกแล้วผมอยาก service ใหม่เปลี่ยนบูชกันรุนราคาเปลี่ยนบูชกันรุนไม่เกิน 2,500 บาทรวมค่าแรงรวมค่า balance ด้วย
อืม โอเค
เราไปเครื่อง balance อยู่ที่นี่เอง
อ่ะฮะ
นะครับ
โอเคค่ะแล้วก็ สำหรับราคา ที่สำหรับลูกอู่ที่สนใจเราก็มีราคาสำหรับอู่ให้ด้วยนะคะ
ก็ คนที่สนใจอู่ต่างๆหรือลูกค้าส่งต้องการเป็นตัวแทนจำหน่ายของ SMT ก็สามารถติดต่อมาได้ผมครับเพราะลูกค้าส่วนมากก็จะขายของ FLEX อยู่แล้ว
อ่ะฮะ
แต่ต้องการเทอร์โบที่ราคาถูกลงอีกเราก็มีก็ติดต่อกันเข้ามา
อือฮึ ตัวนี้ก็คือทั้ง FLEX ทั้ง SMT เลยมีราคาอู่ให้ใครอยากสนใจเอาไปขายต่อก็คือเรามีราคาติดต่อกันเข้ามานะคะแล้วก็
ครับผม
ตัวนี้เราพูดถึงเรื่องรับประกันไปแล้วของ SMT ส่วนการรับประกันของ FLEX เป็นยังไงบ้างคะ มี 3 กลุ่ม
ก็เดี๋ยวตรงนี้แต่ลองอธิบายให้ลูกค้าเข้า
โอเค ก็กลุ่มแรกจะเป็น FLEX Street นะคะ ตัวนี้ก็ใช้ boost ได้อยู่ที่ 35-40 นะคะ boost ไม่เกิน 35-40 น้ำมันรับประกันรั่วซึม 6 เดือน แกนขาดใบฟาด มีกรณี boost ต้องไม่ไหม้อยู่ที่3 เดือนนะคะ อันนี้มีการรับประกันแกนขาดใบฟาด 3 เดือน แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งจะเป็น FLEX Pro FLEX Pro ก็สำหรับรถเน้นซิ่งได้ใช้งานได้ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นเทอร์โบของเราที่ทนที่สุด ก็การ boost ที่ควรใช้ก็คือใช้ 45-50 ไม่เกินนี้ การรับประกันของตัวนี้ก็คือประกันน้ำมันรั่วซึม 6 เดือน แล้วก็แกนขาดใบฟาดทุกกรณีอยู่ที่ 3 เดือนนะคะ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นเทอร์โบ FLEX Race นะคะ ตัวนี้จะเป็นเทอร์โบสำหรับรถแข่งใช้ในสนามแข่ง ตัวนี้มีสเปคยังไงบ้างคะพี่ใหม่
นี่เหรอเทอร์โบแข่งใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
แล้วก็ลองดูนี่เทอร์โบแข่งก็คือนี่เป็นเทอร์โบที่เราแข่งล่าสุดใช่ไหมแต่
ใช่ค่ะ ตัวนี้ก็คือได้สนามได้ที่ 1 ของตัวงาน Souped Up Thailand 2019 นะคะ ในรุ่น Pro Turbo 3000 นะคะ ตัวนี้เป็นเทอร์โบรุ่นนี้นะคะ ตัวนี้สเปคของมันเรามีสเปคไหนบ้างคะ ยังไงบ้างคะพี่ใหม่
ก็สำหรับเทอร์โบแข่งสเปคของใบ เราจะไม่มีมาตรฐานให้คุณไม่มีทำเอาไว้พูดง่ายๆ
อ่ะฮะ
คุณต้องติดต่อเราเข้ามาก่อนเราบอกว่าสเปคเครื่องยนต์คุณใช้ทำอะไรบ้างทำกับอู่ไหนมาเราก็พอรู้คร่าวๆแล้วว่าโอเคสเปคไหน
ค่ะ ค่ะ ควรจะใช้สเปคไหน
เราค่อยทำใบ
ที่
เลือกขนาดใบให้มันเหมาะสมแล้วก็คิดว่าโอเคดีที่สุดแล้วเราก็ส่งให้คุณลองว่าโอเคโอเคหรือเปล่าไม่โอเคสามารถปรับเพิ่มปรับอะไรลดกันได้อีก
ค่ะ สำหรับอู่ไหนที่มีรถแข่งอยากได้เทอร์โบ
นะครับ
FLEX นะคะ เป็นรุ่นไหนก็คือติดต่อทางเรามาได้ก่อน แล้วเราก็จะเลือกสเปคให้ว่า
ครับ
รถคุณเหมาะที่จะใช้สเปคไหน
แล้วก็เทอร์โบแข่งถ้าเกิดว่าไม่สะดวกติดต่อเรามาอยู่ไกลอย่างนี้คุณสามารถติดต่อที่เต้เทียนทอง
ค่ะ ใช่
หรือว่าเบนซ์ไพศาลทั้งสองคนนี้ได้ทั้งหมดพี่หนุ่ยก็ได้
พี่หนุ่ย
แต่ว่าพี่เต้กับพี่เบนซ์เนี่ยสามารถกึงพวกขนาดโข่งให้เข้ากับใบของเราได้เลย
ค่ะ โอเค
นะครับก็ติดต่อเขาได้ว่าอะไรต่างๆก็คือมีใช้ของเราเป็นส่วนใหญ่
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
โอเค วันนี้ก็ค่อนข้างข้อมูลค่อนข้างครบถ้วนและก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ
ครับ
ที่ไว้วางใจสินค้า FLEX ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ